สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เรือรบฝรั่งเศสสามลำแล่นผ่านปากน้ำเจ้าพระยา ทหารในป้อมพระจุลจอมเกล้าเริ่มยิงเตือน แต่เรือรบฝรั่งเศสยังคงแล่นต่อเข้ามาและเริ่มยิงตอบโต้ ในที่สุดเรือรบฝรั่งเศสสองลำก็ฝ่าแนวป้องกันได้สำเร็จ เข้ามาจอดทอดสมออยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศส ห่างจากพระบรมมหาราชวังไปไม่ไกลนัก และกดดันเรียกร้องให้สยามจ่ายค่าเสียหายจากการปะทะกัน เป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ปากน้ำหรือวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ข้อพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียดินแดนอินโดจีน เหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย แปด พฤศจิกายน ปีเดียวกันนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระอัครราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระประสูติการพระราชโอรส พระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช เป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้อง มีพระนามเรียกอย่างลำลองว่า ทูลกระหม่อมเอียดน้อย หรือทูลกระหม่อมฟ้าน้อย เจ้าฟ้าชายพระองค์น้อยทรงมีพระพลานามัยไม่แข็งแรงนัก ทรงเจริญพระชนระหว่างสยามต้องเผชิญกับกระแสล่าอาณานิคมของตะวันตก ซึ่งกำลังถาโถมอย่างรุนแรง อาจกล่าวได้ว่าวิกฤตการณ์ครั้งนั้นมีผลให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องเร่งพัฒนาสยามให้ก้าวหน้า ปฏิรูปการปกครองอย่างต่อเนื่องดำเนินพระบรมราชวิเทโสบายอย่างรัดกุม รวมทั้งยังส่งผลต่อการอภิบาลและแนวพระราชดำริทางการศึกษาของพระราชโอรสทุกพระองค์ในภายหลัง